เหมวัตฟ้าชาย นิวัตกลับพระนครแล้วพะยะค่ะ
เสด็จพี่กลับมาแล้ว
เชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะ ดูแลไว้ไอ้เติ้ล
เตรียมตัวต้อนรับพี่เจ้าได้
เพคะ วาเลนไทน์ปีนี้กูจะได้กี่ดอก
ขอเดชะสมเด็จพระบิดาท่าน บัดนี้ข้าพเจ้ากลับมาแล้วรายงานข่าวศึกว่าแผ่นดินของลุ่มแม่น้ำสารวินมีชัยเหนือมันนเรแล้วพุทธเจ้าค่ะ
สมแล้วที่เจ้าเป็นลูกของพ่อ ลุ่มแม่น้ำสารวิน มีชัย ต่อม่านมณลี
พุทธเจ้าค่ะ
ด้วยณบัดนี้ ดังคำสัญญา ที่พ่อเคยกล่าวให้กับเจ้าเอาไว้
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าต้องการสิ่งใด พ่อจะยกให้เจ้าทุกอย่าง
สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการนั้น เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจข้าพเจ้าพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องพูดพ่อรู้อยู่แล้ว ว่าเจ้าต้องการสิ่งใด
สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ข้าพเจ้าต้องการที่จะแต่งงานนะพุทธเจ้าค่ะ
ดีเลยเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันพร้อมแล้วเพคะ
ดีมากลูกพ่อ
แต่การแต่งงานครั้งนี้มิได้ขอแต่งกับกันนิกา ข้าพเจ้าขอถอนมั่นกันนิกาแล้วแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าสุรวดีพุทธเจ้าค่ะ
เรียบร้อย
ไม่ได้ หม่อมฉันไม่ยอมให้เสด็จพ่อทำแบบนี้ได้ยังไงเพคะ
กันนิกา นั่ง
เหมวัต กันนิกาเป็นคู่หมั้นของเจ้าถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าทำแบบนี้ พ่อจะเสียหน้า
พระบิดา เคยได้ตรัสไว้แล้วว่าหากแม้นชนะศึกกลับมาขอสิ่งใดข้าจะให้ข้าจึงขอถอนมั่นกันนิกาแล้วแต่งงานกับสุรวดีพระบิดาเป็นกษัตริย์ เช้าตรัสเย็นแก้ไพ่ฟ้าประชาชนหรือจะให้ความเคารพพระเจ้าค่ะ ต้องให้นะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้นะเพคะหม่อมฉันแห้งกรังมานานแล้วเสด็จพ่อจะทำแบบนี้ไม่ได้อะ
ไอ้ตั้น
พระเจ้าค่ะ
มึงนำกันนิกาไปนั่งข้างล่าง
ไม่
และเอาสีสะพ้ายกูขึ้นมาประทับข้างบน
ไม่นะเพคะ
เร็ว
กูรู้แล้ว ว่ามึงติดนิสัยใช้กูจากใครจากพ่อมึงนี่ไง ในเมืองมึงเนี่ยมีกูคนเดียวเหรอ
เร็ว
มึงจะทำอะไร
ได้ รับด้วยเก้า
กูไม่ไป
เขาให้มึงไปมึงก็ไปสิ
กูไม่ลง
มึงจะลงไม่ลง
กูไม่ลง
มึงไม่ออกใช่ไหม
กูไม่ออก
แสดงว่าอยากลองวิชากับกูเหรอ
มึงจะทำอะไรกูไอ้ต้น
ลอง
ไม่
ลอง
ไม่
จะลงไม่ลองจะลงไม่ลง
ไม่ ไม่
กูบอกให้ลงไอ้ชิป
โอ้โห
ไป มานี่มานี่
โอ๊ยโอ๊ยตักกูตักกูตักกู โอ้ยลูกอีโหดร้าย
เงียบมึงหุบปากอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงเอาด่าด่าพ่อกูด่าพ่อกูเหรอฮะจ่าเขาตังเนี่ยมึงจะเอาไว้ไม่ฟันมึงจะเอาไว้ไม่ได้ล็อกแม่งเนี่ยเดี๋ยวฮะฮะ
ไอ้บ้า โอ้
ไอ้เติ้ล
พะยะค่ะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ อยู่เฉยนะมึงนั่งเฉยมึงนั่งเฉยดิเดี๋ยวกูบ้องหัว
เชิญสีสะพ้ายพ่อ คือสู่ประทับเคียงข้างพระบิดาเถิด
ได้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ
แม่ง ลำเอียงชัดๆ
ดีมากไอ้เติ้ล
ลูกอีสองมาตรฐาน โอ้โห กลัวสกปรก
พอแล้ว
บรรทับได้พะยะค่ะ
โอ้ยกราบตีนด้วย
ไอ้เติ้ล ไปเอาแหวนที่กันนิกามา เดี๋ยวนี้
เฮียใช้แต่กู เฮ้ยมึงอะ แหวนอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
มึงเอาไปใส่ไว้ทำไมในแอเรียห้าสิบเอ็ดอะ
อยากได้เปล่า
เอา
มึงล้วง นะ
แหมไอ้มือส้นตีนพอของฟรีไม่จับของเสียตังค์จับจัง
อยากได้จริงเปล่า
เอามา
อยากได้เหรอ
แสดงว่ากูพูดดีมึงให้กูไม่ให้
ไม่ให้